ไปเที่ยวอยู่ซั่น บ่แล้วกูสิหนีกูหนีกูหนีบ่บอกนะแล้วบอก ไปอยู่ไสก็ได้เด้อซั่น ไปอยู่พี่ก็ได้ สี่แยกวันจันทร์นี่นะ บ่ท่วมดอกน้ำเข้าใจไหม อันนี้อันมึงชื่อหยังก่อนอีเพิ่นเอออีเพิ่น นี่เด้ที่ผมข่อยเว้าใส่กัน <laughs> เว้าวันเว้าใส่ได้เว้าหยอกกันนำบักลุงอุทยาน ถ้าแม่เห็นบักสักไหว้ศพบักหยังก่อน บักวิโรจน์ที่วัฒนา ห้องหา โรงเรียนประจักษ์ เห็นไหม นี่ซุมนี้หานี่ย้านเด้ย้านบักสัก พากันถอยนี่ถอยหนีวัดเด้นี่เห็นหน้าบักสัก กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ มีแต่เฒ่าแม่ เฒ่าแม่แล้วก็ผู้ใดอีกวะ บ่เห็นแต่แม่ใจนะ แล้วเขาเฒ่าพ่อ เห็นเด้ ก็ขึ้นไปไหว้ให้สุด ไหว้ให้สุดไหว้หยังก็ลงมาไหว้โลด เราเลยขึ้นไปหนองบัวแดง แล้วขึ้นไปหนองบัวแดงต่อมือใหม่ให้เมียอยู่เรือน ให้เมียผมอยู่เรือน แล้วให้เบิ่งดีๆแล้วจะว่าให้เมียข่อยอยู่เรือน พากันอยู่หมดเด้นี่ อยู่หมดเด้นี่ข่อยขึ้นไปหนองบัวแดงพี่ ขี่มอไซค์ไป ให้ข่อยโวยวายไป ให้ข่อยโวยวายไปนอนอยู่เรือน ให้ข่อยโวยวายเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนั่นกัน ของซักก็ได้หอยมานี่เด้ มาถ่ายรูปให้คนเบิ่งนี่เด้ ครับหอยสมัยใดสมัยใดครับครับอายุ เห็นไหมจะเบิ่งเอาโลด เห็นไหมนะ อันนี้เขาบักลุงเข้าใจไหมบักลุงอุทยานบางนี้ก็เหลือแล้วว่าเหมือนไปนอนโรงพยาบาล นอนโรงพยาบาลมืออีพ่อยว่ะ ว่าไอ้เกิดเมษานะ วันที่อะไรวะ วันที่6 วันที่6เดือนที่9วะจักขวดแมงตั้งแต่ลูกกูยังงงอยู่ ตอนซื้อมัน ที่คำพร เดือน4เดือน4วันที่6ที่แรกว่าจะใส่วันที่9นั่นแหละ บ่ได้เลย เห็นไหม406หรือ4อย่างนี้ล่ะ บ่แล้ว บัดมันสิซวยพี่ เราว่า <laughs> ซื้อเลขบ่แล้ว ออกอยู่บ้าน ออกอยู่บ้านอีเบลนี่ครับ นี่ พี่ลูกเล่าออกสักตีเป็นเลขแล้ว 433 เนาะผู้หญิง 433 330 31 32 33 433 ครับ 433 ครับ ครับ ผู้หญิงตีเป็น4บ้านเลขที่33ครับ เหรอ กูบ่รู้เลยว่าเจ้ามือเจ๋งบ่เจ๋ง งานนี่เดี๋ยวก่อนกู